สวัสดีครับ จุดชมวิวบ้านปากแดงนะครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้า นะครับ มุม สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถ้ามีโอกาส ได้มาทางนี้ ถ้าชอบอันซีน บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม จุดนี้นะครับ
ไปพี่ดอนไป
สวยมากเลยนะครับ อันนี้ยุงข้าวโพดของชาวบ้านนะครับ
ตอนนี้
ถ้าถ้า
เก็บเกี่ยวแล้วครับรอสีแล้วก็เพื่อรอจำเพื่อรอจำหน่าย
อาเก็บเกี่ยวแล้ว ครับ
รอเพื่อจำหน่าย
ถ้า ถ้าถ้ามาก็มาติดต่ออ่า เจ้าของพื้นที่คือเจ้าของสวนข้าวโพดไร่ข้าวโพดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กางได้แถวนี้นะครับ มานะครับ จุดชมวิวบ้านปากแดงนะครับ หลังแป เราเรียกหลังแปนะครับผม อย่างนี้นะครับสวัสดีครับ